จะอธิบายให้ฟังว่าไม่ยากยังไง ปฏิจจสมุปบาท ขั้นตอนแรกตรงนี้เขาเป็นขันธสันดานนี่นี่นี่ให้ดู เขาเป็นขันธสันดานเขากับไตรเพศ นะ เขาเป็นเขาเป็นสองอย่างนี้เอา นะสองอย่างนะไตรเพศกับขันธสันดาน แล้วก็ไตรเพศเนี่ยเห็นไหม ย้ายมาตรงเนี้ยไตรเพศ คำว่าไตรจะต้องมีสามให้ท่านสังเกตดูได้เลยพระรัตนตรัยก็จะต้องมีสาม ไตรภพไตรภูมิไตรลักษณ์ อาจินไตยมีสามทั้งนั้น และนี่ไตรเพศก็มีสามหนึ่งสองสามเห็นไหมแล้วก็เพศก็คือเพศนั่นแหละนะ เพศชายเพศหญิงเนี่ยและอวิชชาเนี่ย ไตรเพศเนี่ยแล้ว <coughs> เรื่องราวตรงเนี้ย เรื่องราวตรงเนี้ยมันอยู่ที่ตัวบุคคล เอออยู่ที่ตัวบุคคล และเป็นทุกคนด้วยมีทุกคนด้วยปฏิจจสมุปบาทจึงเป็นเรื่องราวของ ของบุคคลชายหญิง แล้วก็ ทางภาษาบาลีทางพระเนี่ยเขากล่าวไว้เพราะนะเขาองค์ธรรมเนี่ย องค์ธรรมสิบสองข้อนะคำว่าองค์ธรรม องค์ธรรมแปลว่าอะไร ฮะ ลองว่าสิ องค์ธรรมเดี๋ยวจะเขียนตรงนี้เดี๋ยวจะเขียนตรงนี้ก่อนองค์ องค์ องค์ธรรม เพราะว่า ภาษาพูดเนี่ยเขาผลิตภาษาพูดลอยกองมามันเป็นความไพเราะนะ อย่างเนี้ย องค์ธรรมที่หนึ่งคืออวิชชาองค์ธรรมองค์ธรรมทั้งนั้นน่ะสิบสององค์ธรรมเนี่ย องค์ธรรมนี่เพราะนะเนี่ยคือองค์ธรรมเนี่ย และ มีใครแปลองค์ธรรมบ้างว่าคืออะไร ก็ฟังกันไว้แบบเพราะๆแต่ไม่รู้เรื่อง ว่าองค์ธรรมคืออะไร ใช่ไหม บางทีองค์นี่ก็เหมือนกับถ้าเราใช้จินตนาการหรือมโนไปก็เหมือนกับองค์เทวดา เทพบุตรก็จะแต่งตัวสวยงาม มีชฎาลอยมาจากสวงสวรรค์นั่นน่ะองค์เทวดา องค์นางฟ้า อะไรไปนั่นเกี่ยวกับองค์เนี่ย นะหรือว่า เข้าเจ้าเข้าทรง อะไรอย่างนี้ก็เป็นองค์อะไรไปอย่างนั้นจะต้องมโนจินตนาการไปอย่างนั้นใช่ไหม แต่ไม่ใช่เลยอย่างนั้นนะเพอเจอ องค์แปลว่าเครื่องประกอบ นะ เครื่องประกอบ เขียน เครื่องประกอบ